ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณมีฝัน มีไอเดียที่สร้างสรรค์ มีเรื่องราวดีๆที่อยากบอก นำความตั้งใจของคุณ แล้วมาหาเราไทย พี บี เอส เปิดพื้นที่ให้ทุกคนมาผลักดันฝันของคุณไปกับเรา
สำหรับคนที่อยากจะผลิตรายการดีๆ มีคุณภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียต่อยอด เปิดกว้างหลากหลายนะคะ ก็ส่งกันเข้ามาเลยค่ะ แพรเชื่อว่าโครงการ Commissioning เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครอีกหลาย ๆ คนนะคะ
การคอมมิชชั่นรายการนี้นะคะ ผู้ผลิตอิสระเล็กๆ คนหนึ่งนะคะไร้ซึ่งสังกัดแล้วก็บริษัทเนี่ยนะคะ สามารถมีพื้นที่มีรายการเล็กๆ เป็นของตัวเองได้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนสังคมทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกร่วมไปกับเรา แล้วก็ออกเดินทางไปกับรายการได้นะคะ
สำหรับใครก็ตามที่มีความฝันและตั้งใจอยากจะเอาความคิดของคุณไอเดียของคุณ ส่งต่อให้กับคุณผู้ชมทำให้สื่อในประเทศไทยของเราเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้น
จากคนที่เป็นครอบครัวธรรมดาที่มีความรู้เล็กน้อยนิดเดียว เมื่อได้มาทำรายการที่นี่ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นี่ และได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่นี่ทำให้ผมมีการพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดีมากขึ้นรวมทั้งมีแฟนรายการติดตามเยอะมากและมีความสุขมากเลยครับ
ได้โอกาสที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้เพื่อสร้างสรรค์รายการดีๆให้กับผู้ชมนะครับ
มันไม่ใช่การที่แบบทำให้ผู้ชมได้เรียนรู้แต่ว่าตัวเราเองครับก็ได้เรียนรู้ไปกับสิ่งเหล่านี้
สำหรับใครที่อยากได้โอกาสแบบพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมส่งโปรเจกต์เข้ามากันเยอะๆนะคะ
ก็ต้องบอกว่าดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่วันหนึ่งเราได้สามารถผลักดันสิ่งที่ตั้งใจให้ออกสู่สังคมได้ ช่วยกันส่งรายการดีๆเข้ามานะคะ เราจะได้มีโอกาสมาร่วมมือกันสร้างคอนเทนต์ดีๆ สร้างสื่อดีๆ ให้กับสังคมนะคะ
ไทย พี บี เอส Commissioning สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดพื้นที่ที่เปิดกว้างทุกไอเดีย ทุกจินตนาการ สร้างสรรค์สื่อสาธารณะแห่งนี้ ด้วยรายการคุณภาพจากคุณ
รายการอะไรครับ
เอ๊ะนี่รายการอะไรเนี่ย
รายการอะไรเนี่ย
นี่มันรายการอะไรครับเนี่ย
มหาอำนาจบ้านนา จากประสบการณ์ที่ผ่านมาถือเป็นโอกาสที่ดีของเราที่ได้มีส่วนสร้างสรรค์ทำรายการเกษตรในรูปแบบใหม่เพื่อชาวเกษตรกรทั้งหลายให้เป็นสุดยอดมหาอำนาจและผมเองก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่สนใจอยากจะนำเสนอเรื่องราวดีๆไอเดียใหม่ๆต้องรีบแล้วล่ะครับเพราะตอนนี้ทางไทย พี บี เอส เขากำลังเปิดโครงการ Commissioning รอบใหม่ต้องบอกเลยว่าโอกาสดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้นะเนี่ยมาเถอะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปด้วยกันรออยู่นะครับ
ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอความรู้ดีๆให้กับคุณผู้ชมนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ไปสร้างความรู้เพื่อให้คุณผู้ชมได้นำไปศึกษาต่อและสามารถประกอบอาชีพได้จริงๆนะครับ
ขอบคุณทางไทย พี บี เอส ที่ให้โอกาสได้ร่วมงานสร้างรายการที่มีประโยชน์กับผู้ชมนักวิ่งนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนที่ อยากสร้างสรรค์ผลงานมีไอเดีย แล้วก็อยากทำรายการที่มีประโยชน์นะฮะมาร่วมผลิตรายการกับทางไทย พี บี เอส ครับ
ใครก็ตามนะครับที่มีความคิดนะครับมีความสามารถในการผลิตรายการเนี่ยลองเข้ามาคุณจะได้มีโอกาสได้ทำเรื่องราวสนุกๆแบบที่มีคนสนับสนุนคุณ
การที่เรามาคุยกับที่เนี่ยมันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรามาคุยงานกับลูกค้าครับ เพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างให้อิสระในการคิดในการสร้างสรรค์อะไรค่อนข้างสูง เราคุยกันบนพื้นฐานของประโยชน์สาธารณะจริง ๆ เป็นที่ที่ให้โอกาสผู้ผลิตทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า
ผมขอเชิญชวนผู้ผลิตรายการโทรทัศน์และนักสร้างสรรค์รายการได้คิดรูปแบบรายการดีๆเพื่อประโยชน์ของสังคม
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ดีที่เราในฐานะผู้ผลิตคอนเทนต์จะมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ถ้าหากคุณมีไอเดียก็อย่าลืมที่จะเข้ามาร่วม Commissioning กับทางไทย พี บี เอส ด้วยนะครับ
เสนอเลยครับ รับรองครับว่าเขาจะพิจารณาแล้วก็ให้โอกาสที่จะได้มาทำรายการดีๆ แล้วพบกันที่ช่องไทย พี บี เอส
มาร่วมขับเคลื่อนการเรียนรู้ชีวิตวิถีใหม่ไปพร้อมกัน เปิดรับข้อเสนอจริง วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ดูรายละเอียดการเสนอรายการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPbs ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คอมมิชชันนิ่ง นำฝันของคุณมาสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ชีวิตวิถีใหม่กับเรา